จากกรณีธนาคารยึดบ้านผิดหลัง เหตุเกิดจากชื่อกับนามสกุลตรงกันกับจำเลยนะฮะผู้ร้องเนี่ยไม่เคยไปกู้เงินกับสถาบันการเงินใดเลย ก็คือคนที่ถูกยึดผิดหลังเนี่ยงงเลยฮะ เอ้า อยู่ดีๆบอกถูกแบงค์ยึดครับท่านผู้ชม จนต้องถูกฟ้องยึดที่ดินสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนะฮะเรื่องนี้ทางรองอธิบดีกรมบังคับคดีคุณเพ็ญรวีมาแสงในฐานะโฆษกกรมด้วยนะฮะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย ที่เกิดขึ้นนะอยู่ที่ คดีของศาลจังหวัดเลยเป็นคดีหมายเลขแดงนะฮะโดยเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม หกหก โจทก์ก็คือธนาคารนะครับแถลงขอนำยึดที่ดินสองแปลงยืนยันว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของแบงก์เนี่ยนะฮะ ขอไปเป็นกรรมสิทธิ์ของคนที่จะไปยึดเขานะครับภายหลังจากที่ได้ทำการยึดที่ดินแล้วนะฮะต่อมา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกหก โจทก์และจำเลยคือฝ่ายแบงก์กับฝ่ายคนถูกยึดเนี่ยเขาก็มาแถลงขอให้งดการบังคับคดีกับที่ดินสองแปลงไว้ก่อนนะเจ้าพนักงานบังคับคดีก็เลยงดการบังคับคดีไว้เป็นเวลาหนึ่งปีตามที่ทั้งคู่เนี่ยเขามาร้องขอนะครับซึ่งจะยังไม่ดำเนินการนำที่ดินทั้งสองแปลงออกขายทอดตลาดแต่อย่างใด แต่ต่อมาครับท่านผู้ชมเจ้าพนักงานบังคับคดีก็มาทราบว่าที่ดินหนึ่งในสองแปลงที่โจทก์เนี่ยได้ขอให้ยึดไว้นั้นเป็นของผู้ร้องที่มีชื่อสกุลซ้ำกับจำเลยในคดีแพ่งทีนี้กรมบังคับคดีเนี่ยเขาก็เลยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมนะฮะแล้วก็พบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวไม่ใช่ของจำเลยนะฮะแต่เป็นของผู้ร้องก็คือเจ้าของที่ดินที่มีชื่อซ้ำกับจำเลยอ่าคือคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่ฮะที่บอกว่าถูกฟ้องยึดนี่เขาก็เลยไปร้องนะฮะพอไปตรวจสอบกรมบังคับคดีเขาดูเนี่ยเขาบอกเอ้ามันชื่อกับสกุลเนี่ยชื่อเหมือนกันเป๊ะนามสกุลเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะก็เลยแจ้งให้โจทก์เนี่ย ให้มาถอนการยึดที่ดินแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับและกรมบังคับคดีก็ได้มีหนังสือแจ้งถอนการยึดที่ดินแปลงที่เป็นปัญหาไปยังสำนักงานที่ดินเรียบร้อยแล้วครับ
อืม เป็นเหตุการณ์โอละพ่อจริงๆนะคะ
อืม